แม่บ้านตุรกีสวัสดีค่ะ นุ่มๆนะคะทำไม่ยากแล้วก็ไม่ต้องนวดด้วยค่ะ เรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะ รายละเอียดเกี่ยวกับสูตรหรือรายละเอียดเกี่ยวกับวิดีโอก็กดดูตรงนี้ได้เลยนะคะ ทั้งมือถือทั้งคอมแท็บเล็ตเหมือนกันเลยค่ะ ขั้นแรกนะคะเราจะชงกาแฟนะคะ เปิ้ลใช้กาแฟ1ช้อนโต๊ะนะคะ จากนั้นนะคะพักไว้ให้เย็นเป็นอุณหภูมิห้องนะคะ หรือเอาไปแช่เย็นให้เย็นๆได้ค่ะ ในอ่างผสมนะคะ ใส่แป้งลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทราย เกลือค่ะ คนให้กระจายตัวดีค่ะ ตามด้วยยีสต์ค่ะ วันนี้เปิ้ลใช้ instant นะคะ instant ไม่ต้อง proof นะคะ ถ้าใครใช้ยีสต์ธรรมดาก็ต้อง proof ก่อนนะคะ คนให้กระจายตัวค่ะ จากนั้นใส่นมกาแฟที่เราชงเอาไว้ค่ะ คนให้หมดผงแป้งค่ะ แป้งแฉะเล็กน้อยนะคะ ใครจะนวดเครื่องนวดได้เลยนะคะ ใครจะนวดมือก็จะแฉะเล็กน้อยนะคะ พลิกดูด้านล่างด้วยนะคะ ว่าหมดผงแป้งดีนะคะ จากนั้นเปิดแป้งค่ะ ใส่เนยค่ะ เพิ่งใช้เนยละลายนะคะ ถ้า ใคร นวดมือหรือนวดเครื่องนะคะ ใช้เนยธรรมดาได้นะคะ เนยนิ่มธรรมดานะคะ ไม่ต้องเนยละลาย เปิ้ลใช้เนยละลายเพราะว่าเปิ้ลจะไม่นวดนะคะ เขาจะเข้ากันง่ายกว่า เท่านั้นเอง คนจนเนยซึมเข้าไปในแป้งทั้งหมดค่ะ เปิ้ลคนนะคะ จนเนยซึมเข้าไปหมดแล้วนะคะ แล้วก็กวาดพยายามกวาดข้างโถนะคะ นะ เดี๋ยวเราจะพักแป้งเลยนะคะเปิ้ล คนจนแน่ใจนะคะ ว่าส่วนผสมเนี่ยเนียนเข้ากันหมดนะคะ เนี่ยโดแฉะนะคะ ถ้าใครจะนวดก็ใช้วิธีฟาดแป้งเอาจะแห้งไวนะคะ หรือนวดเครื่องได้นะคะ นะเปิ้ลคนประมาณหนึ่ง จนทุกอย่างเข้ากันดีค่ะ นะคะโดแฉะแต่ว่าไม่ได้แฉะเยอะนะคะนะใครไม่ชอบแฉะเติมแป้งได้นิดนึงนะจะเติมเยอะจนแห้งไม่ได้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะ ผิดสูตรนะคะ เติมได้นิดเดียวนะคะ ไม่เติมเยอะ จากนั้นนะคะลูบรวบเขาเข้ามา นะคะ สูตรไหนที่แป้งแฉะเปิ้ลก็บอกว่าแฉะนะคะ นะ ส่วนใหญ่ขนมปังนุ่มๆแป้งจะแฉะนะคะ ต้อง ทำใจนิดหนึ่ง <laughs> นะคะ จากนั้นเปิ้ลรวบให้เป็นก้อนค่ะเนี่ย แฉะแต่เขาไม่ได้ติดมือมากนะคะ เนี่ยนะคะ แฉะเหลวแฉะแต่ไม่ติดมือนะคะ นะ ประมาณนี้ ปั้นๆให้เป็นก้อนค่ะ จากนั้นพักแป้งให้ขึ้นเป็นเท่าตัวค่ะ แป้งก็ขึ้น ดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาแบ่งเป็นก้อนกันนะคะ นี่นะคะ นะ เดี๋ยวยกออกมาเลย ตัดเป็น9หรือ16ก้อนนะคะ แล้วแต่ชอบนะ เปิ้ลจะตัดเป็น16นะคะ จะได้ดูสวยๆหน่อย จะแบ่งก้อนละ31กรัมนะคะ16ก้อน เมื่อแบ่งครบแล้วนะคะ16ก้อนนะคะ เปิ้ลขึ้นรูปเลยค่ะ ปั้นเป็นกลมๆนะคะ แล้ว วางเรียงบนถาดอบได้เลยค่ะ เอาด้านตะเข็บอยู่ด้านล่างนะคะ เมื่อขึ้นรูปเสร็จแล้วทั้งหมด16ก้อนนะคะ วางเรียงบนถาดอบ 7x7 นะคะ พักให้แป้งขึ้นเป็น2เท่าตัวค่ะ ขนมปังก็ขึ้นดีแล้วนะคะ เปิ้ลวอร์มเตาเอาไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะทาหน้าด้วยนมนะคะ และตกแต่งด้วยอัลมอนด์ค่ะ เมื่อตกแต่งด้วยอัลมอนด์เสร็จแล้วนะคะนำเข้าอบได้เลยค่ะ เมื่ออบไปประมาณ7นาทีนะคะ ให้เอาฟอยล์คลุมด้านบนนะคะ แล้วอบต่อจนครบเวลาค่ะ สุกออกมาแล้วนะคะ เปิ้ลปิดฟอยล์ตอนนาทีที่7นะคะ นี่ นะ หน้าเขาจะได้ไม่เปลี่ยนสีนะคะ จากนั้นค่ะด้านบนนะคะ เปิ้ลทาด้วยนมนะคะ บางๆ นิดๆ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวยกออกจากพิมพ์เลยค่ะ ยกออกจากพิมพ์เลยนะคะ วางไว้ให้เย็นในอุณหภูมิห้องนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูเนื้อด้านในกันค่ะ ก็เป็นอีกวิดีโอหนึ่งนะคะ ที่นำมาแนะนำกันนะคะ ยังไงอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้เปิ้ลด้วยนะคะ พบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ